เป็นต้อกระจกมาเกือบ20ปีแล้วก็มียายในดวงตาตา,าฟ้าฟางมองไม่ค่อยเห็นขับรถไม่ได้หลังจากที่คุณพ่อได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไปในหนึ่งกล่องแรกค่ะมีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะก็ใยมันก็หายไปนะฮะ,ะตาฟ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับแม่มีอาการคันตาแสบตาเป็นฟ้าเป็นอะไรมองไม่ชัด อาการเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ทานแล้วอะคะ่ะคุณแม่อาการคันอาการเป็นฝ้าฟางมันก็หายไปมองก็ซัดขึ้นเป็นต้อกระจกมาทานอันนี้ก็คือได้ผลอันนี้แค่ได้สองเดือนไม่ต้องไปผ่าตัดคือเรียกว่าดีได้ผลดีมากๆเลยจ้ะเป็นต้อกระจกค่ะเขาก็บอกว่าอะไรอ่ะผู้ที่เป็นต้อกระจกต้อเนื้อต้ออะไรอย่างเงี้ยก็เลยสั่งมาทาน พอกล่องแรกก็โอเครู้สึกดีขึ้นอ๋อก่อนนี้ก็ตามันฟางฟาง,ฟางมัวมัวแพ้แตงสว่างคุณแม่ทานไปเพียงแค่หนึ่งกล่องกว,กว่านะคะก็ดีขึ้นเลยใช่ไหมคะ,ค,ะคุณแม่ค่ะครั้งขึ้นดีก็ไม่ต้องไปหาหมอแล้วเมื่อก่อนจะแสบตาคันตาละคายเคืองตาบางทีก็มีวุ้นออกมาไหลอย,อยู่อยู่ในดวงตานะครับ ทานกล่องแรกมีความรู้สึกว่าดีขึ้นมากเลยครับ<ะ>อาการแสบตาคันตาก็หายไปเลยแพ้แสงไม่มีแล้วครับไม่เป็นแล้วครับ